สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการ จัดการกับ Fake News หรือว่าข่าวปลอมของรัฐบาลที่ออกประกาศออกมาโดยนายกรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน หก องค์กรเนี่ยได้ออกแถลงการณ์นะครับ ตอบโต้นะครับการประกาศที่จะดำเนินการกับ ข่าวปลอมหรือว่า Fake News เนี่ยโดยทางองค์กร หก องค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยนะครับตั้งข้อสังเกตว่า
แล้ว
เป็นการ
ก็คือ
ปิดปากประชาชนนะครับ แล้วก็ ต้องการที่จะ
คนคุย
จำกัดสิทธิและเสรีภาพในการทำงานของสื่อมวลชนนะ โดย หก องค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยออกแถลงการณ์ออกมา
ไม่
เป็นการตอบโต้นะครับ
อาจารย์สรุป
ซึ่งการออกมา ตั้งข้อสังเกตของทางองค์กรสื่อเนี่ยนะครับ มีมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม หลังจากที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินใน ข้อในฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในเรื่องของการ ไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะครับ ในพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
อืม
ซึ่ง
แต่ก็รู้
อาจ สร้างความหวาดกลัวหรือว่าบิดเบือนข้อมูลข่าวสารสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ ซึ่งรัฐ เอ่อ ซึ่งทางสื่อมวลชนเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องถึงประเด็นนี้
ไม่
ครับ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไป สอง สัปดาห์เนี่ยไม่ได้มีการ feedback จากรัฐบาลหรือว่านะตัวนายกรัฐมนตรีเองกลับมาหรือว่าสบคนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมามีการประชุม เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ
อืม
ดำเนินการนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กำชับให้ทางกระทรวง ดี เอส หรือว่าทุกกระทรวงเนี่ย ดำเนินการจัดการกับ บุคคลที่เผยแพร่ข่าวปลอมหรือว่า Fake News อย่างเด็ดขาดนะครับ โดยเฉพาะทางออนไลน์เพจต่างๆ หรือว่าคนดังรวมไปถึงสื่อมวลชน นะครับ ทำให้วิชาองค์กร วิชาชีพสื่อหกองค์กรเนี่ยออกแถลงการณ์ออกมาทันทีนะครับ โดยทางข้อความในแถลงการณ์เนี่ยระบุนะครับว่าเรื่องขอให้รัฐบาลยกเลิกมาตรการจำกัด เสรีภาพประชาชนและสื่อมวลชนตามพรบฉุกเฉิน ซึ่ง ยืนนายกเนี่ย จากการประกาศของนายกผ่าน Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ข้อความที่สำคัญเลยก็คือ การมีเจตนาที่จะ ดำเนินคดีนะครับกับ ประชาชนและก็สื่อมวลชนที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่งแถลงการณ์ในสื่อมวลชนหกของหกองค์กรเนี่ย ข้อความที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการข่าวปลอมเนี่ยนะครับ ในข้อที่สองเนี่ยในประกาศของทาง องค์กรสื่อเนี่ยเขาระบุเลยนะครับว่าการที่รัฐบาลเนี่ยจะนำเรื่อง Fake News หรือว่าข่าวปลอมเนี่ย มาใช้มาจัดการ เป็นเพียงข้ออ้างนะครับ เป็นเพียงข้ออ้าง ที่ปราศจากความรับผิดชอบและความล้มเหลวของรัฐบาลในการที่จะสื่อสารกับประชาชน ซึ่งเป็นผลมาจากการบริหารราชการที่ผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีเองทั้งสิ้น นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เป็นประโยคสำคัญเลยนะครับ โดยในแถลงการณ์เนี่ยยังระบุด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของสื่อมวลชนนะครับ ที่ออกมาขอให้ยกเลิกเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของสื่อและประชาชน ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีการดำเนินคดีกับใครหรือเปล่า หรือว่ามีการออกมาแก้ต่างจากทางรัฐบาลหรือไม่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยทางสื่อมวลชนหรือว่าประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกความคิดเห็นนะครับ ได้อย่างเสรีภาพภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะนำกฎหมายนะครับมาข่มขู่หรือว่าจัดการกับบุคคลที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ายอมรับได้ยากนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือการทำงานของสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ มีหน้าที่จะตรวจสอบรัฐบาลในการทำงานนะครับ เป็นธรรมดาครับ เราต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้นะครับ และรัฐบาลก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ และนำไปปรับปรุงนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการกันต่อไปนะครับ ก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ ก็สถานการณ์รายงานก็เท่านี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับประเด็นการเรียกร้องของสื่อมวลชนนะครับ สวัสดีครับ